และวันนี้สหรัฐก็ถือว่าปิดฉากความแค้น ยี่สิบเอ็ด ปีลงแล้วค่ะ แม้บินลาเดนที่ถูกมองว่าเป็นตัวการจะถูกสังหารไปตั้งแต่ สิบเอ็ด ปี แต่ในเมื่อผู้ร่วมขบวนการและวางแผนยังอยู่ ความแค้นนี้จึงถือว่ายังไม่ถูกชำระ การตามล่าตัวไอมานอัลซาวาฮิรี ผู้นำกลุ่มอัลกออิดะห์คนใหม่ และเคยเป็นมือขวาของบินลาเดน คือการทวงความยุติธรรมให้กับครอบครัวผู้เสียชีวิต ซึ่งต้องใช้เวลากว่า สอง ทศวรรษ แล้วความสำเร็จนั้นก็มาถึง รายงานระบุว่าเจ้าหน้าที่หน่วยข่าวกรองของอเมริกัน ตามรอยอัลซาวาฮิรี ไปถึงเซฟเฮาส์ที่เขาใช้หลบซ่อนตัวกลางกรุงคาบูของประเทศอัฟกานิสถาน พร้อมกับสมาชิกคนอื่นๆในครอบครัว ก่อนที่ ซี ไอ เอ จะเริ่มโจมตีด้วยโดรนยิงขีปนาวุธเฮลไฟร์ สอง ลูก ยิงใส่ซาวาฮิรี ขณะที่เขาอยู่บนระเบียงของเซฟเฮาส์ซึ่งเป็นบ้านของผู้นำระดับสูงในกลุ่มตาลิบัน ซีราจัดดินฮักกานี ก่อนที่เจ้าหน้าที่ภาคสนามของ ซี ไอ เอ จะยืนยันว่าอัลซาวาฮิรีเสียชีวิตลงเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม ปี สองพันยี่สิบสอง นั่นก็คือ ยี่สิบเอ็ด ปี ภายหลังจากเหตุการณ์ ไนน์ อีเลฟเว่น ประธานาธิบดีโจไบเดนยังขอบคุณเจ้าหน้าที่หน่วยข่าวกรองสหรัฐ ถือเป็นความสำเร็จของปฏิบัติการต่อต้านการก่อการร้ายของสหรัฐที่กินเวลายาวนานค่ะ ไบเดนยังเชื่อว่านับจากนี้อัฟกานิสถานจะไม่กลายเป็นฐานที่มั่นของกลุ่มก่อการร้ายอีกต่อไป พร้อมกับเตือนไปถึงองค์กรก่อการร้ายทุกแห่งบนโลกใบนี้ว่าเขาพร้อมจะดำเนินการทุกอย่างเพื่อคุ้มครองความปลอดภัยให้แก่พลเมืองชาวอเมริกัน ความยุติธรรมได้รับการปลดปล่อยแล้ว และผู้นำก่อการร้ายคนนี้ไม่มีอีกต่อไปแล้ว ความแค้นครั้งนี้กินเวลายาวนานถึง ยี่สิบเอ็ด ปี แม้ว่าจะปิดบัญชีแค้นไปแล้ว แต่ความโศกเศร้าที่ติดอยู่ในใจของครอบครัวผู้สูญเสีย ไม่มีใครรู้ค่ะ ว่าจะต้องใช้เวลานานแค่ไหนถึงจะเยียวยาได้ ปัจจุบันนี้จุดที่เคยเป็นที่ตั้งของกลุ่มอาคาร World Trade Center ถูกสร้างใหม่ในชื่อ One World Trade Center โดยแผ่นหินรอบๆพื้นที่ถูกใช้เป็นอนุสรณ์สถานและสลักชื่อผู้เสียชีวิตทั้งหมด สองพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด คน และพื้นที่ด้านล่างถูกสร้างเป็นพิพิธภัณฑ์ค่ะ เพื่อบันทึกเรื่องราวความเจ็บปวดของชาวสหรัฐ ซึ่งเกิดขึ้นในเช้าวันที่ สิบเอ็ด กันยายน ปี สองพันเอ็ด